เริ่ม สวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ย ว่าติบ่ถ่ายเด้นี่ เดือนว่าติบ่ถ่ายแหม เห็นหยังนำเดือนบ่ นี่จ้า เห็ดเผิ้งน้อย นี่จ้า โอ้ย ปีนี้ก็สิได้กินนะ ก็สิได้เก็บ บ่คันได้กินซ้ำ ได้เก็บนี่ล่ะจ้า นี่จ้า เห็นบ่นี่จ้า โอ้ย โทรศัพท์ นี่จ้า เห็นนำเดือนบ่ ดอกใหญ่คัก จ้า นี่จ้า เผิ้งน้อย มาหาเห็ดมันปูแต่บ่มี เบิ่งจ้า เห็นหมู่เขา หมู่ไปเก็บมื้อวานมื้อก่อนนี่ โอ้ย เหลือใจเขาเจ้าก็เลยมา ผัวเพิ่นบ่พาไปป่าพู้น ผัวเพิ่นพามาจั่งซี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เห็นนำเดือนบ่ โอ้ย กล้องเนาะ นี่จ้า โอ้ย เดือนตัดจั่งซี้เลยเด้ เดือนขี้คร้านไปตัดอยู่บ้าน นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ แน่ๆ เอาพอดีคำเลยเนาะ ตะเปาะตะแปะ โอ้ย บ่หมดส่ำนี้เด้จ้ะ เบิ่งอีก โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย นี่ อึ๊บ โอ้ย ส่ำนี้แหละพอดีกิน ตัดเห็ดอยู่ กะแนมหาตั้งแต่เห็ดอีก นี่จ้ะ มื้ออื่นวันเกิดเดือน มื้ออื่นวันเกิดเดือนเนาะ แฟนก็เลยว่า เออ สิพามาเก็บเห็ดเป็นของขวัญวันเกิดพะนะ ดีใจหลาย นี่จ้ะ ดำๆ นี่บ่แม่นก้อนหินเด้จ้ะ นี่ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ ที่แรกเดือนว่ามันบ่มี บัดนี้เดือนย่างอัน เหยียบหัวขาด หัวขาดก็หรอ โอ้ย นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ได้กินแกงเห็ดแล้ว มาเด้อขวัญเอ้ย นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ว้าย เหยียบมาหมดแล้วตัวขนาด คันติว่าจั่งซั่น นี่แหม คันติว่าจั่งซั่น เหยียบมาหมดพุ้นตัวพี่ เพียดอกหนึ่งอะ นึกว่ามันก้อนขี้หิน ดำกะดำ พี่น้องแมวเอ้ย เบิ่งเด้อ อยู่ผู้เดียวเสียงดังได้อยู่ดอก ไปไสอีกเนาะ บัดนี้มันคือเป็นจั่งซี้เนาะ คือดำคักแท้เนาะ นี่ดอกหนึ่งจ้า โอ้ย สองดอกพุ้น เห็นบ่จ้า เห็นนำเดือนบ่ นี่ นี่เนาะ เออ ให้ซ่างว่าแท้ ปีหว่างหั้นก็บ่ได้กินเด้นี่ ปีหว่างหั้นบ่ออก บ่ได้มาป่านี่ปีหว่างหั้น ไสอีกเนาะ เห็นแต่ดอกเฒ่าๆ ก็คิดว่าสิบ่ได้ถ่ายแล้ว เดี๋ยวย่างเบิ่งอีกก่อนจ้ะ ย่างเบิ่งอีกก่อน คือเป็นจั่งซี้ ตะเปาะแตะแปะ นอนอยู่แต่บ้านก็คิดว่าตั้งแต่ฝนมันบ่ตกเนาะ เห็ดบ่ออกดอก ฝนบ่ตกพะนะว่า บัดใดแท้ มันลักตกอยู่ทางพี้ตั๊วนี่แหม ตกจนเห็ดออกจนว่าเฒ่าหมด เบิ่งจ้ะ ส่องนำกัน ส่องนำกัน ส่องซอยเดือน ได้กินอยู่ตั๊วนี่แหม ได้กินอยู่ดอก ว่าเรื่องได้กิน ว่าติบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งฟังแล้ว ว่าติบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแล้ว โอ้ย จ่มอยู่แมบๆ อยู่ว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เก็บเห็ดน้อปีนี้ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง นี่จ้ะ มันเฒ่าถิ่มหมดแล้วแหม ใส่ละดอกน้อยมันน่ะ ฮะ มีแต่ดอกเฒ่าแท้ นี่ นี่ นี่ดอกน้อย โอ้ นี่จ้ะ เอ้ย น้อยก็น้อยอีหลีเด้นี่ นี่น้อย น้อยก็น้อยอีหลีค่ะ ไปอีก ใส่ละ อีกวะ นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ใส่ได้บ่บุ ใหญ่เติบนี่ เออ อันนี้ใส่ได้อยู่ โอ้ ปานใดแท้ มันซื้อทองให้ก็บ่ดีใจเท่าพามาเก็บเห็ดเด้จ้า เด้อ คนมักเก็บเห็ดหลายก็เลย ว่าสิไปเก็บเห็ดมันปู ให้ผัวกินซะเด้ ผัวมักกินเห็ดมันปูซะเด้ ชวนผัวไปป่าอื่น ไปป่าที่หมู่ส่งที่อยู่มาให้ก็บ่ไป ผัวก็เลยบอกว่าขับรถไกล มันขับรถใกล้ๆ เพิ่นแวะสู่ป่าจั่งซี้ มันก็ส่ำว่าไปไกลๆ ตั๊วเนาะ เจ้าว่าบ่ อย่ารำคาญเดือนเด้อจ้ะ เดือนจ่มให้ผัว นี่จ้า ดอกหนึ่ง อุ้ย สองดอก สามดอก เบิ่งจ้า นี่จ้า เห็ดเผิ้งน้อย ได้กินแล้ว โอ้ย จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ เอ๊ะ ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว ได้เห็ดก้นครกกระเป๋าหนึ่ง เอาไปใส่อันรถแล้วล่ะจ้า มีอีกบ่น้อ ไป ไปจ้า ไปต่อ ไปหาหม่องใหม่ โอ้ ได้กิน ได้กิน ได้กินเห็ด เขาเจ้าย่างมาเฮ็ดหยังบัดนี้ บ่แม่นย่างมาเก็บเห็ดคือข่อยติบัดนี้ เอ้า มาเฮ็ดหยังบัดเนาะบัดนี้ อ่ะ นี่ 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 ดอกนึง นี่ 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 นี่จ้า นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ Hi. You find for mushroom? You find for mushroom? Mushroom? You go pick mushroom, hunting
Mushroom, yes.
Yeah.
What kind of mushrooms are you finding?
I see bolete.
Oh, bolete?
Black bolete.
You did Find?
Yeah. This. Yummy.
Oh, okay.
Yeah, so those are sorrelli, right?
Sorrelli.
เออ พี่น้อง เขาเจ้ามาหาอันเห็ดมันปูเหลืองแหม ฝรั่งแหม อันนี้ก็หาคือกัน หันบ่พ้อแหม จ้ะ เดี๋ยวได้จ้ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง บ่ได้เห็ดมันปูก็ได้เห็ดเผิ้งนี่แหละจ้า นี่ก็แซ่บคือกันล่ะ พ้อหยังก็เอานั่นล่ะ เนาะพี่น้อง แมว โอ้ย เบิ่งจ้ะ <laughs> เบิ่งมันเน่าถิ่มหมด เห็นบ่ เห็นนำเดินบ่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกนี้ เออ ได้บ่นะ เออ ได้อยู่จ้ะ เฮ้ย นึกว่าหาผู้เดียวเนาะ มีคนมาญาดหาจ้อย โอ้ย อึ๊บ พี่น้องแมว เห็นเห็ดป่ะจ๊ะ โอ้ย เนาะ ย่านโทรศัพท์มันคว่ำ นี่จ้าดอกหนึ่ง เอาทุก ติด เจ้าเฮ็ดกินบ่เป็น เจ้าบ่ต้องเก็บดอก เห็ดเผิ้งนี่ <laughs> จ่งไว้ข้อยเก็บผู้เดียว เด้อฝรั่งเด้อ พ้ออันใดเอาอันนั้นน่ะเนาะ บ้านเฮาเนาะ เอาทุกอย่างนั่นแหละ จ้า ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็นบ่จ้า เห็นนำเดือนบ่ อึ๊บ โอ้ย พี่น้องก็สิจ่มเนาะ มันคือแกว่งโทรศัพท์แท้อีอันนี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มือใหม่หัด มือใหม่หัดเฮ็ดเด้อจ้า อย่าว่าเดือนเด้อ ตอนนี้ตนเดือนแน่ นี่จ้า อีกแล้ว อีกดอกหนึ่ง นี่จ้า เอา พี่น้อง เดือนเกือบเหยียบ เฮ้ย นี่ล่ะ มันดอกน้อยหลาย นี่ เห็นบ่จ๊ะ ดอกน้อยหลายเกือบเหยียบ มีอีกบ่ โอ้ย พุ่นน่ะ จะดอกนี้ ดอกนี้ ดอกใหญ่ๆ นี่ บ่ได้จ้อย ว่าแล้ว ว่าแต่ดอกใหญ่บ่ได้กินจ้อย เห็ดอันนี้มันต้องบ่เบิ่งดอกใหญ่จ้ะ มันต้องเบิ่งดอกแต่น้อยๆ อุ๊ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมันหลีจ้ะ เบิ่งมันหลี เบิ่งจั่งใดหลีอยู่จั่งซี้ เบิ่งจ้า เบิ่ง โอ้ย นี่แหม หลีอยู่จั่งซี้เนาะ อุ๊ย นี่ นี่จ้า ฟิน ฟิน โอ้ย มีความสุขแท้เนาะ ได้เก็บเห็ด ถ่าอยู่หั่นเด้อผัว ข้าวก็อยู่ในรถนั่นละ หากินเอากับลูกอะ เฮ้ย ส่ำนี้ก็ฟินละจ้า เบิ่ง คือจั่งหินอุบาทว์นี่แหม จั่งก้อนหินอุบาทว์ โอ้ย บานหมด ดอกนี้มันสิได้บ่นี่ พอได้อยู่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เอ้ย เก็บไป โอ้ย ย่างไปต่อจ้า เห็ดมันปูมีบ่น้อ เขาเจ้าเก็บหมดที่จากเดือนแล้วบ่น้อ จ่งไว้ให้เดือนแหน่เด้อจ้า เว้าไป เว้าไป ผู้ใดเนาะที่จ่งให้เนาะ ฮู้จักกันก็บ่ฮู้จักแหม เบิ่ง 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 อึบ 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 พี่น้อง พี่น้อง ตก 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 ตกของ เบิ่ง เบิ่ง นี่ อ้าว เฒ่าจ้า เฒ่าจ้า เฒ่าหมดละ นี่ก็เฒ่า นี่ก็เฒ่าจ้า นี่แหม เฒ่าหมดแล้ว โอ้ เฒ่าหมดแล้ว นี่ เห็นปะจ๊ะ นี่ ดอกนี่ <laughs> ดอกน้อยๆ นี่ดอกหนึ่ง เห็นปะจ๊ะนี่ กระเป๋าตั้ง กระเป๋าเต็ง ฝรั่งจ๋า จ่งไว้ให้เดือนแหน่เด้อ เห็ดมันปูนี่ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ตก ตก จะอึบ อันนี้จ้ะ เฮ้ย พู้น ทางเข้าไป โอ้ย บ่เข้าดอกจ้ะ ย่างไปนี่ละ โอ้ย เดี๋ยวจ้า โอ้ย พ้ออีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ โอ้ย บ่ได้กินดอก เห็ดมันปูนำเขาเจ้าเนี่ย เอ้า ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง คือสิได้ส่ำนี้ล่ะ สรุปคลิปเนาะจ้า ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า เห็นบ่จ้า ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า แค่นี้เด้อจ้า พ้อเดือนคลิปหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า